สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวันจะขู่สุขนเด้อเมื่อีนกัสิพาลงนองไปงมหอยนะพี่น้องหอยขมอะไรเนาะเพราะว่าเขาก็อยู่หอยอยู่หน้าแลอวมาหอยมวหน้าเนาะนี่เป็นอุปกรณ์ที่จะใส่นะพี่น้องอากาศก็ล่มลมหนาวแห้งอะไรเนาะสักกว่าองศาเอชเอสององศาอะไรก็รู้สึกว่าหนาวเนาะเมื่อีนกับปูแหละสิพาลงไปทางนองลุ่มหูไปงมหอยเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าสิได้หรือบ่พี่น้องไปนํากันเลย ตอนนี้ก็กำลังย่างลงไปพุน้องลุ่มพน้อพี่น้อง,งน้องทึ่งหน้าลรกบุกการลงเพียงแอวเพียงสะโพกมันหนาวเลยกะน้องลุ่มน้าโมลายประเดีเนยวเพียงหัวเข่านี่ไปกับน้องแพร

tôm chim chèo xếp đáy mà hồi này ô, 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 ô. Là nó chân này có kho kiểu lẽ khẩu này phục nón này có mi hoi น้องกลางนี่ได้อย่าไปฮักเขาโมมีติน้องลุมกมขาได้มีลายฮะสีงมน้ำห้อนลเลยสิบอเข้าเจ้ามากระเหยียบเกิบเริ่มเรืองเลยรลบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเขากัจากสี่แล้พี่น้อง กูาดเลยนอสรองเค้าใส่หนหมวกกูาดเข่าตีน่ะอาลงไปยังนอย่าลงไปพามันเกี่ยวย่างเออเกี่ยวยาโอยมันกิดักทอถบลงน้ำน้ำขนาดใส่เกือบม่เก็บอยู่ ส่งบางส่งบางนะ,ะต้องใส่ส่งยีนลูกเดียวมาแนวนี้ทั้งหลุ่มแห้งเต็กแผลเอ่ยเคยเห็นแล้วบ่ไอ้แห้งวัวกิน มันที่นี่หม่แต่มันกระบอมีดีเนาะไปหาก็ไม่แพนเลยสอนช่างห้องอู้ผ่าปลาเข่าไปเลยน้องแพวเห็ดโอ้โหขบหนูขบหนูเจ็บวันนั้นดีดีดีบางไวโคบมาบอมาก็ไปน้ำตุ่งยากด้วยจักตื่นเพียง ว่าขักกแล้วนอนนอน,นอนบดเขา่าเมื่อยยืนนอนเกี่ยวแล้วก็ยังไข่ดอกมันบดจำบดได้พอกผลปล่อยน้ำออกบดแล้วอู้อู้อ,อู้เห็นยังไงได้พอต้มบู๊อ้าวเป็นประสาได มันแก้วให้มาปลูกนะนี่ได้หวังจะเสยเกี่ยวแล้วต้องผ้ามันแจ้มจางปางเลยลิฟเข้าไปในป่าเขาลาบ่เห็นเลยเปิดประตูโอ้ เปิดประตูเอาทอดอย่งเงี้เกิบล,ลงไปเลยปลงไปกส่ลงไปรถนกแล้วป็นเพลยนเลยป้าไปช่างกินข่าวเหี่ยนเบิดน่าจะเป็ดเี่ียบไม่เด้อยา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 มีเห็น,นละโบวมากระเนนี้ลงเก็บมาให้นะ เด้อเด้อ<ด>บวมเบี้ยมบวมเบี้ยมก็โบเห็นเองหอยแนวไนี่มันจะอ,อยู่เลยิ้นเนาะงามตื้นมันคือเข่ากลับเลยหอยมกันเลยพี่น้องด้ยหาสองเอา,อยอยาง่ะเราใหญยใหญ่ก็เลยโผล่จะไปอ่ะ าสองแถวแคมคันจนังมีหน่อยใหญ่เนี่ยมันล่มจมน้ำสิขันนี้ปลานี่ปลากินเหยื่อมาเลยโอ้ยได้มังหอยซ้มหน่อยดูยดิอย่ากวนนะไปเห็นหอยบ้ากวนเวอร์เดี๋ยวนี้

sông, sông ô, ô, khẩu oh. Oh. Má, con nè ôi, cợp có cốp đều không Nhìn thấy đều không có cốp đều không ใช่กระโดดเมงเพียงมัน đ าเนาะขั้นอันนี้ต่ำมากมันขึ้นเข่ามีเขา่เขาเสียนเบ้า hoi phía nông ngóng hoi ta con si phá la tự tương lêu ta con chỉ si phá la trốn nào đây phía nông chứ chắc đây mình đã phát tội không đừng cho thêm này lấy mình đã đắm mất lắm lệp mơ lệp mơ không có bê nhăn hả lệp mơ ảnh Hãy subscribe cho kênh không Mì Gõ Để không เดีมันสูนผันหอยซูนพันก็เป็ดเอาดูแลดิค่ะม้รดับนี่เด่นนี่มันเทียเทวนี่เนี่ยลายนี่นน่ที่ตัวใหญ่ปอพอได้นัใหญ่กวานี้อีกเื่องมเนี่ยมันลายอยู่ดีเนี่ให้ได้หามหไเพ็น เขาตัเดเน่นี่ดิฉันได้หาแถวผูกกับว่าลายนะหาเทเหนือลาอยที่สุดนะมันหนักลืบมันเนาะนีะะ่ไม่โม้ไม่โม้มันคือผูในน้ำได้เนาะตกเด้อหรอวังงูเด้อนี่หอโยโอ้ยลายเน้ เรัเาเท้าลายเกินลายเกินลายเกินพอดีเอาไปเอาไปโบมีอลองมาทางนี้ก่อนลองทางนี้ก่อนใี่ปะนนได้พอชิพออันนั้นแล้วเนาะชิพออ่อมเลย เฮ้ยมหอยลายยามเลยโบเมนยามมันเกี่ยวที่น้ำมันเขลุ่ยมันเล่ลายหลายบ่หลายพอได้พอได้เออแต้มออกมาจากนี่หนี่งใหม่บอแต้มเบ้าเลยนะต่อให้กระเตกต่อนี่อ้าวหน่อยหน่อยหเลยหอยนี่แหลดแล้เล่นถิ่มเสื้อ ทิ่มกุบมองมองมาบนฟ้ามองมองมาว่าบนฟ้ามองสีเทงเหรอวะหางงมาชี้นี่เอ้ยนี่มาหัศมันอยู่ปะสิโอ้ยกุ๊บกูปีนกูปีนหาเบิ่งตอนเท้าได้นาะพี่น้องว่าสิได้ลายสุดได้เน้องเขา

เราจะงงไปเถอะเดียก็ได้บทุกหน่วยนี่ลูกหอยน้่ยไหแหงเลยลูกอหอยมีปากเหรอ,อมันจะกินได้นอะได้่ะมีตาอ้าวกูเห็นเนาะม,ม,มีปต้องหอยก็ไับ ต่อใหญ่ขนาดนั้นเลยเลยใหญ่เลยเก็บแม่เพ้นเลี้ยงยืนสื่อๆก็ได้เก่งจังเลยนะเก่งมากเลยนะ คนมันมกิีหอยว<ม>่าสอบก,กินหอยเรื่ยเจไไวหม,มักข้วแหมักหมักกินแกงหอยมากรโยก,กึ้งลุนนะเออดี๋ยวคือวใกล้ๆนนะเอ้ยเดี๋ยวคันหทอรทั้งเต็นท่ปนนี้พ้าเร็วอยู่ดอกเนาะ ก้อนเจ้เท็มยากันติดหน้าอ้นไหลยแลได้เลยอ่ะเขาออมแล้วบ้างทิมเ้างเด้เดะดกล่องกรูอยู่นี่ตรงนี้อมไมกอดใส่้อมน้อมี่เข้ากับเลยเนาะมาหลุด หายง่ายหายง่ายงูง่ายกินอย่าบอกผิดเอออยางหายด้วยบินไปบินมาสือก็ได้แหละโอ้มาตอนนี้เราก็ลังหาไปเลยแล้วพี่น้องโอ้หอยก็ได้หลายก็ได้หนิพี่น้องโอ้หม้อแกงหนึ่งเนาะได้กุ้งง่ายพ่อมานนี้ก็ชิมื่อชวนน้องแพลวกะ แม่อาบน้ําเรียบร้อยเข้าติดเบอร์นะตอนนี้เฮาก็งมหอยมาได้สักพักนึงเนาะพี่น้องหอยกะคือสิพอออกแหละนี่เนาะหอยโอเคเนาะพี่น้องสําหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้สํานี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นวิธีหาอยู่ากินของคนๆของคนชนบเนาะ ลีนกับพันกันน้อพี่น้องสุราษฎร์พิณิกษ์ที่เขาจบคลิปเอาไว้ชนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งน้อพี่น้องสุราษฎร์พิณิกษ์สบายดีสวัสดีพี่น้อง